สวัสดีครับ พบกับช่องเฒ่าขี้โม้ชาแนลเช่นเคยนะครับ จริงๆคลิปนี้ต้องเป็นคลิปตอนที่สามนะครับ ของเหตุแห่งการเสื่อมแล้วก็ตกต่ำที่เฒ่าขี้โม้ได้เสนอไปแล้วสองตอนนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีเรื่องอื่นที่เข้ามาซะก่อนล่ะครับ ก็คือเรื่องที่ทางสองผัวเมียคู่นี้เขาได้ไปออกรายการทีวีรายการดังในเมื่อวานนะครับ แล้วก็จะแพร่ภาพในวันนี้ล่ะครับ เฒ่าขี้โม้ก็เลยอยากจะมาทำคลิปนี้ก่อนที่เขาจะออกอากาศนะครับ เฒ่าขี้โม้สังเกตเห็นเพื่อนๆหลายๆช่องนะครับ ก็ได้แสดง ความคิด ได้วิเคราะห์กันเรื่องเกี่ยวกับการที่ได้ไปออกรายการในครั้งนี้กันนะครับ แล้วก็ทางฝ่ายของสองผัวเมียก็ก็ออกมาต่อว่าต่อขานพวกเรากันพอสมควรล่ะครับ บางคนก็หาว่าเราอิจฉา บางคนก็คล้ายๆจะพยายามที่จะโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่า สองผัวเมียนี้ยังโด่งดังยังมีชื่อเสียงอยู่ ยังเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั่วไปอยู่อะไรต่างๆนานามากมายครับ เฒ่าขี้โม้อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าที่ทุกๆคนพูดกันไปนะครับ ไม่ว่าฝั่งใดถูกต้องทั้งสิ้นนะครับ คือต่างคนต่างก็มีแนวคิดมีความคิดที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ไปในแนวทางของตัวเองนะครับ เฒ่าขี้โม้ก็อยากที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ในทัศนคติและความคิด แบบบ้านๆของเฒ่าขี้โม้ มาโม้มาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องนี้กันครับ คลิปนี้เฒ่าขี้โม้ให้ชื่อว่า คนไม่ดังนั่งเขี่ยครับ คือ เมื่อวานนะครับก็มีการ ไปออกรายการทีวีของสองผัวเมียนะครับ เฒ่าขี้โม้ทราบครับว่าในความคิดของเขาก็คิดกันอย่างไรครับ เขาอาจจะคิดที่จะไปหวังให้กระแสที่มันตกต่ำที่มันเสื่อมความศรัทธาต่างๆลงนั้น ให้มันกลับคืนมาอย่างนั้นนะครับ การที่ได้ไปออกรายการดังเมื่อวานครับ ถ้าหากว่าจะหวังกระแสให้มันกลับคืนมานะครับ เฒ่าขี้โม้ ยืนยันนะครับเพื่อนๆจากข้อมูลจากการวิเคราะห์ในแบบของเฒ่าขี้โม้เองว่า มันไม่มีทางกลับคืนมาได้ล่ะครับ กระแสต่างๆมันไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้อีกแล้วครับเฒ่าขี้โม้ยืนยันครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าก่อนที่เขาจะไปเนี่ย เขารู้นะครับสองผัวเมียนี้เขารู้ ว่ามันเป็นการเสี่ยงพอสมควรนะครับ และที่สำคัญก็คือสองผัวเมียคู่นี้เครียดมากๆครับ เขาไม่ได้มีความมั่นใจล่ะครับ ใครๆก็ดูออกครับ ก่อนที่เขาจะไปก่อนที่เขาจะเดินทาง เขาโทรปรึกษา คนโน้นคนนี้นะครับ เพื่อขอคำแนะนำขอคำปรึกษานะครับ โดยเฉพาะทีมทนายของเขาล่ะครับ เพื่อที่จะปรึกษานู่นนั่นนี่ครับ และในที่สุด ตามที่เขาได้บอกนั่นแหละครับเพื่อนๆ เขาก็ได้คำตอบมาครับ คำตอบของเขาก็คือ ถ้าตอบไม่ได้ ก็ไม่ต้องตอบครับ ให้ตอบเฉพาะคำถามที่ตอบได้ นั่นแหละครับ แต่พวกเขาก็คิดได้ครับ ว่าการไปออกรายการดังอาจทำให้กระแสมันกลับมาดีขึ้น เขาก็คิดไปอย่างนั้นแหละครับ เพื่อนๆครับ ได้แค่คิดแค่ฝันครับ เหตุที่เฒ่าขี้โม้มองว่าพวกเขาไม่ได้มีความมั่นใจครับ แต่เขาตัดสินใจว่าจะไป เพราะว่าเขาต้องการที่จะแลกครับ ไปทั้งๆที่ไม่มั่นใจครับ แต่ต้องไปครับ เพื่อที่จะแลกมา เพื่อที่จะต้องไปเสี่ยง เผื่อว่ากระแสความโด่งดังต่างๆ มันจะได้กลับคืนมาเหมือนตอนแรกๆอย่างนั้นนะครับ นอกจากการโทรปรึกษาคนโน้นคนนี้เพื่อหาคำตอบแล้วนะครับ การเดินทางของเขาเรียกว่าไปกันหลายคนล่ะครับ คือไปกันหลายคนนะครับ เผื่อที่จะได้ปรึกษา เผื่อที่จะได้อะไรกันครับ เพื่อนๆครับ แล้วก็ก็พาแอดมินเพื่อที่สำหรับทำคอนเทนต์ในเรื่องนี้ล่ะครับ เฒ่าขี้โม้คิดไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ เพื่อนๆ คิดไว้ตั้งแต่ต้น แล้วก็เมื่อกี้ก็ไปเช็คมาดูนะครับ ก็เป็นอย่างที่เฒ่าขี้โม้คิดล่ะครับ คือความคิดของเฒ่าขี้โม้ก็คือการไปออกรายการทีวีของพวกเขา มันจะมีแต่ผลทางด้านลบซะส่วนใหญ่ล่ะครับ เรียกว่าแทบจะไม่มีผลในด้านบวกครับ เพราะหลายๆครั้งที่เขาไปออกทีวีออกรายการใหญ่ๆกันมา มันติดลบกันมาทุกครั้งล่ะครับ มีบางครั้งกลับได้คดีความติดตัวมาอีกก็มีครับ แล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เฒ่าขี้โม้มีความเชื่อครับ ว่ามันคงเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เฒ่าขี้โม้มองว่ามันอาจจะดีขึ้น มันก็มีอยู่แค่เรื่องเดียวครับ สิ่งนั้นก็คือ ยอดวิวจากการทำคลิปใน YouTube ของเขานั่นแหละครับ และที่เข้าไปเช็คมาเมื่อกี้นะครับ มันก็มียอดวิวที่ตอนที่หลังจากอัดรายการเสร็จนะครับ มันก็เพิ่มขึ้นมาจริงๆด้วยครับ ก็มีคลิปหนึ่งก็ครึ่งแสนครับ อีกคลิปหนึ่งก็เกือบเกือบแสนละครับ แล้วก็ได้สองคลิปนั่นนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากนี้ก็คงกลับมาอยู่ที่เพดานเดิมละครับ มากๆก็คงยอดประมาณสักหมื่นเศษๆนะครับ อ่าถ้าน้อยๆก็ปกติทั่วไปก็ยอดพันครับ ก็คงเหมือนเดิม อันนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับ ว่า มันไม่มีอย่างอื่นที่ดีไปกว่า สิ่งนี้แหละครับ และการที่ยอดวิว คนเข้ามาดูในคลิปของเขามากๆนะครับ ก็คือไม่ใช่เฉพาะ เอฟ ซี ของเขานะครับ ใครๆก็เข้าไปดูกันครับเพราะอยากรู้ว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ เฒ่าขี้โม้เองก็ดูอยู่สองรอบสามรอบละครับ เพื่อที่จะสังเกตสีหน้าท่าทางสังเกตพฤติกรรมต่างๆครับ ไม่ว่าจากการเดินทางไปหรือว่าก่อนที่จะเข้าห้องอัดก็ตามล่ะครับ ก็สังเกตได้แต่ถ้าให้เดานะครับเพื่อนๆ เฒ่าขี้โม้อยากที่จะออกมาทำคลิปนี้ก่อนที่รายการเขาจะออก เฒ่าขี้โม้มีความเชื่อครับว่า มันไปไม่ตรงร่องครับ แล้วก็ได้เห็นมาแล้วแวบๆว่า หัวข้อที่ทางรายการได้ขึ้นไว้ มันก็เกี่ยวข้องกับแค่เรื่องของการบริจาคเงินของทนายดังนั่นเองครับ ถ้าหากว่าเราได้ดูรายการนั้นแล้วนะครับ เผลอๆเฒ่าขี้โม้มองว่า อาจจะได้รางวัลได้ถ้วยกลับมาอีกสักคดีหนึ่งก็เป็นไปได้ครับเพื่อนๆครับ มีอีกเรื่องหนึ่งแหละครับที่เฒ่าขี้โม้อยากจะทำนายไว้ก่อนที่รายการจะออกนะครับ ก็คืองานนี้น่าจะมีน้ำตาครับ คิดว่านะครับเพื่อนๆน่าจะมีน้ำตาครับ เพราะว่าความมั่นใจในน้ำตานั้นน่ะมันเคยได้ผลมาแล้วหลายๆครั้งนะครับ การที่ทั้งสองผัวเมียนี้อยากได้แล้วก็หวังในกระแสอยากให้มันกลับคืนมานะครับพวกเขารู้ตัวดีครับเพื่อนๆครับว่าเขาว่าตกต่ำครับ ไม่ว่าจะพยายามโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อกลบเกลื่อนอย่างไรก็ตามครับ และพวกเขาก็รู้ดีครับว่าเงินที่สนับสนุนต่างๆมันก็ลดน้อยถอยลงครับ ทำให้เขาต้องควักเงินก้นถุงก้นถังที่เขาเก็บไว้จำนวนมากล่ะครับ ทยอยออกมาใช้อยู่เนืองๆแล้วล่ะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าถ้าหากว่าเขาทำสิ่งใดก็แล้วแต่ในสำนักใบ้หวยของเขาล่ะครับ เขาต้องรีรีรอรอเขาต้องทำช้านะครับ คือทำช้านั่นหมายถึงว่าเขาต้องรอครับ เขาต้องรอคนที่เข้ามาบริจาคเงินเข้ามาช่วยเหลือครับ รอผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่จะอุปถัมภ์พวกเขาล่ะครับ เช่นบันไดก็ยังไม่เสร็จครับ พื้นทางเดินก็ยังไม่เสร็จครับ หรืออื่นๆอีกหลายรายการครับน้ำตกน้ำพุ หรือรายการที่จะไปซื้อของเด็กเครื่องเล่นสนามไปสนับสนุนเด็กๆตามหมู่บ้านต่างๆอะไรเหล่านี้ล่ะครับเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าหากว่าเป็นบ้านที่พักของยูทูบเบอร์ของเขาล่ะครับ สำเร็จได้รวดเร็วครับ วันเดียวสองวัน วันแรกเทพื้นครับ วันที่สองขึ้นโครง วันที่สามขึ้นหลังคา ขึ้นฝาแป๊บเดียวเสร็จครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเงินที่จะทำนั้นมันมีอยู่แล้วล่ะครับ คือมันมีพร้อมอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สองผัวเมียเขาก็ต้องการให้บรรดายูทูบเบอร์ริ้วล้อเขาทั้งหลายครับ บรรดาคนรับใช้ทั้งหลายให้มาอยู่ใกล้ๆกันครับ เพราะต้องการคนช่วยครับ เขาต้องการแรงงาน เขาต้องการคนที่เข้ามาช่วยกันในสำนักใบ้หวยอีก เรียกว่ามาช่วยกันทำงานอีกจำนวนมากล่ะครับ นั่นเองครับเพื่อนๆครับ แค่นั้นเอง ส่วนการที่มาออกรายการดังนะครับ เฒ่าขี้โม้บอกว่าที่ผ่านมามันไม่ได้ประสบความสำเร็จครับ มันไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาพูดไม่เป็น หรือว่าคำพูดคำจาของเขามันดูไม่ดีอะไรหรอกครับ มันเป็นที่สมองครับ มันเป็นที่ความคิดครับเพื่อนๆ เฒ่าขี้โม้จำได้ว่ามีพิธีกรหนุ่มรูปหล่อ ดาราคนหนึ่งของช่องสามครับ เคยพูดไว้นะครับ ในอีกรายการหนึ่งว่า ผู้ชายคนนี้ฉลาดที่จะพูดครับ ถ้าหากว่าเป็นเจ้าตัวนะครับ หมายถึงว่าเป็นฝ่ายผัวเขาก็คงกระหยิ่มยิ้มย่องนะครับ ว่าพิธีกรหนุ่มชมว่าเขาเป็นคนฉลาด แต่จริงๆในความหมายมันไม่ได้ฉลาดนะครับเพื่อนๆ มันตรงกันข้ามกับฉลาดครับ คือการที่พิธีกรหนุ่มรายการดังพูดอย่างนี้ เขาหมายถึงว่า เมื่อเขาถามคำถามครับ ผู้ชายคนนี้ก็พยายามที่จะเลี่ยงคำตอบครับ หรือ ตอบไม่ให้ตรงประเด็นครับ ประมาณนี้ล่ะครับ เขาถึงใช้คำว่าฉลาดที่จะตอบครับ หมายถึงว่า อ่า เป็นคนหัวหมออะไรประมาณนั้นล่ะครับเพื่อนๆ หรือว่าเคยดูอีกรายการหนึ่งนะครับ รายการของคุณธัญญานะครับ ขออภัยที่เอ่ยนามนะครับ คือรายการนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของ อ่า คู่รักคู่รักต่างๆล่ะครับ และสองผัวเมียคู่นี้ก็เคยไปออกในรายการนะครับ เขาก็ถามโน่นถามนี่ล่ะครับ พิธีกร ก็มีอยู่ท่อนหนึ่งเฒ่าขี้โม้จำได้ขึ้นใจครับ เขาถามว่าเคยไหมเคยไปมีกิ๊กมีกั๊กอะไรอย่างนี้ไหมนะครับ ทางฝ่ายผัวเขาก็ตอบด้วยความภูมิใจนะครับ ว่ามีบ้างครับ มีบ้าง ตามประสาครับ พิธีกรถามทางผู้หญิงครับ ทางฝ่ายเมียว่าคิดอย่างไร ทางฝ่ายเมียก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชายล่ะครับ แล้วพิธีกรถามว่าแล้วฝ่ายเมียทำอย่างไรล่ะครับ ฝ่ายเมียก็ตอบว่า ก็ปล่อย ก็ปล่อยไป ถ้าหากว่าเขาคิดได้ เขาก็คงกลับ ถ้าหากเขาคิดไม่ได้ ก็แล้วไป ทำนองนี้ล่ะครับ แล้วก็ย้ำว่าแต่เป็นเพราะความรักลูกนะครับ รักลูกก็เลยต้องกลับมาอย่างนี้ครับ ส่วนฝ่ายผัวเขาก็ตอบด้วยความภาคภูมิใจมากๆครับเพื่อนๆ เขาตอบว่า เขาก็ บอกตรงๆครับ คือบอกบอกฝ่ายหญิงที่ เป็นคนใหม่ของเขาครับ ก็บอกตรงๆนะว่าเขามีครอบครัวมีลูกแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้ปิดบังเมียเขาครับ เขาก็บอกครับว่าเขามีคนอื่น อย่างนี้ครับ และพิธีกรก็พยายามถามนะครับ เขาก็เลยบอกว่าก็เพราะว่าเขารู้สึกเครียดเครียดนะครับ คือเครียดเครียดกับเรื่องที่บ้าน นั่นมันหมายถึงว่า เขาไม่อบอุ่นครับ เขามีปัญหากันสองผัวเมียนะครับ ที่เขาพูดอย่างนั้น พิธีกรก็ทำท่างงๆครับ ฝ่ายชายก็ยังไม่เลิกนะครับ เหมือนคล้ายๆกับว่าเขาเป็นคนรูปหล่อ เป็นคนรูปงาม ผู้หญิง ผู้หญิงเห็น ผู้หญิงก็ต้องหลง ผู้หญิงเห็น ผู้หญิงก็ต้องรัก อะไรอย่างนี้ครับ เฒ่าขี้โม้มองด้วยความหมั่นไส้อะครับ บอกเพื่อนๆตามตรงนะครับ แล้วก็บอกว่า พิธีกรถามว่าแล้วทำไมถึงต้องกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับ เขาก็ตอบว่าเพราะคนคนนั้นไม่เหมือนเมียเขาครับ คนคนนั้น ไปด้วยกันไม่ได้ เขาก็เลยต้องกลับมาครับ แต่ถ้าถามความรู้สึก ของเฒ่าขี้โม้นะครับ เฒ่าขี้โม้บอกเพื่อนๆเลยครับ ผู้ชายคนนี้เลวที่สุดครับ โง่ที่สุดครับ จริงๆเขาโง่ตั้งแต่ก่อนจะมีเมียคนนี้ <laughs> ซะด้วยซ้ำล่ะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าโง่เพราะไปมีเมียอีกคนนะครับ ผู้ชายคนนี้ไม่เคยรักผู้หญิงคนนี้เลยครับเพื่อนๆเชื่อเฒ่าขี้โม้นะครับ เขาอาจจะยอมอยู่เพราะเขาไม่รู้จะไปไหนก็เป็นได้ครับ คนนะครับเพื่อนๆลูกผู้ชายแท้ๆครับเขาจะไม่ทำอย่างนี้ เขาจะไม่ทำกับคนที่เขารักอย่างนี้ครับ เขาจะไม่ทำร้ายความรู้สึกของลูกๆเขาอย่างนี้เด็ดขาดครับ แต่ผู้ชายคนนี้เขากลับคิดไม่ได้ล่ะครับ เขาคิดว่าเขาแมนครับ แล้วก็ลูกเขาสำคัญในที่สุดเขาต้องกลับมาหาลูกอย่างนั้นล่ะครับ จริงๆเขาไม่ควรทำตั้งแต่ต้นครับ เฒ่าขี้โม้รู้สึกแย่ครับ แต่เฒ่าขี้โม้เข้าใจว่าสองผัวเมียคู่นี้ที่เขาไปออกรายการในวันนั้นเขากลับรู้สึกดีครับที่ได้ตอบคำถามอย่างนี้และเขาก็คงเข้าใจว่าเป็นคำตอบที่เขาตอบได้ฉลาดที่สุดก็เป็นได้ครับ แต่สำหรับเฒ่าขี้โม้ เขาทั้งสองคนโง่ที่สุดครับ แล้วไม่ควรที่จะเป็นแบบอย่างให้กับใครๆในสังคมครับ เพราะเขาทำร้ายครอบครัวครับทำร้ายเมียทำร้ายลูกครับ ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆ เฒ่าขี้โม้ฟันธงครับ ว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเกี่ยวกับสองผัวเมียนี้เลยครับ และถ้าหากว่ากระแสมันไม่กลับมาดีขึ้นนะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่เขาทั้งสองคนเท่านั้นครับ บรรดาริ้วล้อบรรดายูทูบเบอร์ข้างกายข้างเอวทั้งหลายครับ ก็พลอย ตกต่ำไปด้วยทั้งหมดล่ะครับ เฒ่าขี้โม้มีเหตุผล หลายสิบข้อครับ ที่จะบอกเพื่อนๆว่าเขาไม่สามารถที่จะดึงกระแสกลับมาได้อีกต่อไปล่ะครับ แต่เฒ่าขี้โม้จะขอยก เหตุผล ย่อๆให้เพื่อนๆได้พอสังเขปสักห้าข้อก็พอครับ ข้อที่หนึ่งครับ จากทุกๆครั้งที่ผ่านมา การที่พวกเขาไปออกรายการทีวี ถึงแม้ว่าจะเป็นรายการดังๆช่องใหญ่ๆอย่างไรก็ตามครับ เกือบทุกรายการ มันล้วนเป็นผลลบทั้งสิ้นครับ และทุกครั้งที่เขาพูดนะครับ เขาก็นำปัญหาต่างๆ กลับมาทุกครั้งล่ะครับเพื่อนๆครับ ครั้งนี้ ก็เป็นเช่นนั้นครับ เฒ่าขี้โม้มั่นใจอย่างนั้นครับ เหตุผลข้อที่สองนะครับ ที่เฒ่าขี้โม้คิดว่า มันจะไม่ดีขึ้นครับ คือถ้าหากว่า เขาสองผัวเมียยังคงคิดว่าเขาเป็นคนที่ดังอยู่ เป็นคนที่เรียกว่าโดดเด่นอยู่ในสังคมอยู่เหมือนเดิมครับ มีทางรายการได้เชิญพวกเขาไปออก คิดผิดครับ เพราะว่าหัวข้อในวันนี้นั้น มัน เป็นเรื่องในทางลบของพวกเขาล่ะครับ ก็คือหัวข้อในวันนี้ เป็นหัวข้อในเรื่องของเงินบริจาคที่เกี่ยวกับตัวทนายดังครับ แต่ที่เขาเชิญสองผัวเมียคู่นี้ไปนั้น มันก็แค่ว่า เป็นเพราะคำพูดของเขาล่ะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่อง ของการรับบริจาคเงินในครั้งนี้ครับ เฒ่าขี้โม้จึงฟันธงอีกข้อครับ ว่ามีแต่ผลลบครับ ข้อที่สามครับ ถ้าเขาหวังครับที่จะให้บรรดาผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ใจบุญทั้งหลายของพวกเขา หันหลังกลับมาหลังจากที่เขาได้ถอยหันหลังเดินออกไปแล้วนะครับ เฒ่าขี้โม้เข้าใจว่า ไม่มีทางครับ ไม่มีโอกาสแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะพวกเขา ต่างก็มีแต่เสียกับเสียนะครับ ถ้าหากจะได้บ้างครับ พวกผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ใจบุญทั้งหลาย ก็คงได้แต่เพียงเพียงแค่ความสบายใจล่ะครับ หรืออาจจะ ได้ความสบายใจได้รักได้มีส่วนร่วม ต่างๆกับสองผัวเมียเท่านั้นเองครับ แต่เฒ่าขี้โม้มั่นใจอีกนั่นแหละครับ ว่าตอนนี้เขาคงที่จะ ไม่เหลือความรักให้ สองผัวเมียนี้อีกต่อไปแล้วล่ะครับ หลังจากที่เขาได้สูญเสียมามากมายนะครับ เหตุผลข้อที่สี่ครับ ที่เฒ่าขี้โม้มั่นใจว่ากระแสมันจะไม่กลับมาอีกนะครับ ก็คือบรรดายูทูบเบอร์ข้างกายของเขาทั้งหลายทั้งแหล่นั่นแหละครับ ที่ต่างก็แบ่งเป็นแก๊งแบ่งเป็นก๊กกันล่ะครับ ทะเลาะกัน แบ่งเรียกว่าแข่งแย่งชิงผลประโยชน์กันล่ะครับ แย่งความใหญ่ความโต แย่งมึงแย่งกูกันล่ะครับ น่าจะหมายถึงการแย่ง เอฟ ซี กันด้วยล่ะครับเพื่อนๆครับ ต่างก็สาวไส้กันครับ ขุดเรื่องเก่าๆเรื่องต่างๆตั้งแต่สมัยไหนต่อไหนล่ะครับ ขุดถึงความไม่ดีของแต่ละคนขึ้นมาครับเรียกว่าสาวไส้ออกมาให้กากินนะครับ และกาก็เอาไปกินกันเรียบร้อยท่วนทั่วแล้วนะครับ แม้จะมีกลุ่ม มีบางช่องครับ บางช่องก็เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็หลายๆช่องครับพยายามที่จะเคลียร์นะครับ พยายามที่จะบอกให้หยุดก็ตามครับ แต่มันสายเกินไปแล้วครับ มันไม่ทันการเสียแล้ว เพราะว่าบรรดาช่อง YouTube พวกนั้นครับ เขา ต่างก็สาวไส้กันออกมาเรียบร้อยไปแล้วครับ การที่ทะเลาะกันการสาวไส้กันในกลุ่มยูทูบเบอร์ทั้งหลายของทีมสองผัวเมียนี้นะครับ มันเป็นคำตอบให้กับบรรดา เอฟ ซี บรรดาผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายแล้วครับ ได้ทราบว่า บูมหลังของแต่ละคน ไม่ได้เป็นคนดีเลยครับ ยูทูบเบอร์ทางฝั่งของสองผัวเมียแต่ละผู้แต่ละคน หลายต่อหลายช่องครับ เป็นมิจฉาชีพครับ ไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่ใครๆเข้าใจเลยครับ เหตุผลข้อสุดท้ายครับที่เฒ่าขี้โม้จะยกมาให้เพื่อนๆได้เข้าใจให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ว่าถึงอย่างไรกระแสของสองผัวเมียนี้จะไม่มีวันกลับอีกแล้วครับ ไม่ว่าเขาจะเพียรพยายามจะทำอย่างไรก็ตามครับ ก็คือเงื่อนไขแห่งเวลาครับ เวลาที่มันยังคงเดินไปข้างหน้าตลอดเวลานะครับ เรื่องราวต่างๆที่อยู่ข้างหลัง เรื่องราวที่เคยโกหกหลอกลวง เรื่องเรื่องราวที่เคยต้มตุ๋น หรือสร้างเรื่องต่างๆขึ้นมา เมื่อเวลามันผ่านไปผ่านไปครับ ความจริงมันก็ค่อยๆปรากฏขึ้นนะครับ มันเป็นธรรมชาติครับเพื่อนๆครับ คนที่เคยพูดโกหกอะไรไว้ มันก็จะโผล่ออกมาเรื่อยๆครับ โดยเฉพาะ ตัวของสองผัวเมียเองนั่นแหละครับ และมันก็จะทำให้ บรรดาผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ใจบุญทั้งหลายที่ยังตามืดบอดอยู่ในวันนี้ครับ เฒ่าขี้โม้เชื่อเหลือเกินครับ แค่มีปัญญาเพียงน้อยนิดครับ ในอีกไม่นานนี้เขาก็คงจะมองเห็นแสงสว่าง และคงมองเห็นหนทางแห่งความเป็นจริงครับ พวกเขาคงจะแยกได้นะครับ ว่าอย่างไหนคือหลง อย่างไหนคือรักครับ นี่คือเหตุผลครับ ที่เฒ่าขี้โม้ยกมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนที่รายการเขาจะออกมานะครับ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเพียรพยายามอย่างไรก็ตามครับ จะไปออกรายการดังๆอีกสักสิบรายการก็ตามครับ มันไม่ได้ทำให้กระแสของพวกคุณทั้งหลายได้กลับมาดีขึ้นเลยครับ ถ้าหากว่าตอนที่เข้ามา หมายถึงว่าตอนที่ทำให้โด่งดังขึ้นมาได้นั้น มันได้มาเพราะน้ำตานะครับ เฒ่าขี้โม้ก็มีความเชื่อว่า หนทางที่จะสามารถจะกลับมาโด่งดังได้อีกครั้ง มันก็คงจะต้องกลับไป แบบเดิมนั่นแหละครับ ก็คือกลับไปเสียน้ำตาแบบเดิม มันอาจจะได้มานะครับ แต่ถ้าถามเฒ่าขี้โม้ แล้วก็ถามเพื่อนๆทุกคน ที่เราอยู่ด้วยกัน เฒ่าขี้โม้เชื่อเหลือเกินครับ ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ครับ แต่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าหากมา มาเพราะน้ำตาครับ คุณก็ต้องจากลาไป และคุณต้องลาไปเพราะน้ำตาด้วยเช่นกันครับ เวรกรรมมันมีจริงๆครับ เพื่อนๆคอยติดตามไปด้วยกันนะครับ ไม่นานละครับ สำหรับวันนี้เฒ่าขี้โม้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเฒ่าขี้โม้ก็จะกลับมา พูดเรื่องของสาเหตุที่ทำให้ สองผัวเมีย สองคนนี้ตกต่ำแล้วก็เสื่อมลงอีกตอนที่สามนะครับ สำหรับวันนี้เฒ่าขี้โม้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันทุกๆสิ่งอย่างรอบๆตัวนะครับ สวัสดีครับ